สวัสดีครับผมมีดทูโทนนะผมลดราคาเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทที่สำคัญจัดส่งฟรีนะครับผมตัวนี้นะผมความยาวหกสิบห้าเซนนะครับใบมีดนะผมนี่กว้างแบบนี้นะผมยี่สิบสี่เซนนะผมสันหนาสองมิลสามารถถางหญ้าตัดกิ่งไม้ได้นะผมมา นี่นะ ลับคมให้เรียบร้อยนะผมนะ อ่าถางหญ้าได้แบบนี้นะผม กิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนี่นะฮะมาชมกันนะผมว่าตัดได้ไหม อ่ะ นะครับผม ตัดได้นะฮะ นี่ ง่ายๆเลยนะผม นะ คมเหมือนเดิมครับ ถางหญ้าครับผม